Welcome to โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ School
欢迎大家来到นาเชือกพิทยาสรรค์学校。ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์
นี่คือฝ่ายกิจการนักเรียนของโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ของเรา
และทางด้านขวามือของเราจะเป็นศาลปู่ศรีของโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ค่ะ
ด้านขวามือของเรานะคะก็จะเป็นหอประชุมชัยพฤกษ์ค่ะ และทางด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นหอประชุมอินทนินค่ะ หอประชุมทั้งสองแห่งนี้ไว้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เช่นกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระในวันศุกร์ค่ะ อาคารเรียนนี้คืออาคารเรียนหนึ่งค่ะ ขึ้นบันไดไปโซนชั้นแรกก็จะเป็นห้องของคณะท่านผู้บริหารค่ะ ตรงข้ามก็จะเป็นห้องของกลุ่มสาระดนตรีค่ะ อาคารเรียนนี้ก็จะเป็นอาคารเรียนสองค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นที่ทำการสภา แล้วก็ตรงข้ามจะเป็นห้องกลุ่มสาระภาษาจีนค่ะ อาคารเรียนนี้ก็จะเป็นอาคารเรียนสามค่ะโซนด้านล่างห้องขวาสุดนะคะ ก็จะเป็นห้องของกลุ่มสาระสังคมค่ะ ตรงข้ามก็จะเป็นศูนย์ศาสตร์พระราชาค่ะ อันนี้จะเป็นอาคารเรียนสี่ค่ะจะอยู่ด้านหลังของอาคารเรียนห้าส่วนด้านล่างก็จะเป็นห้องสมุดแล้วก็ห้องกลุ่มสาระต่างๆค่ะ อาคารเรียนนี้ก็จะเป็นอาคารเรียนห้าหรือมีชื่อว่าอาคารรวงผึ้งนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสหกรณ์ของเรียนนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อของที่นี่กันค่ะ ก็จะขายพวกน้ำเปล่า เครื่องดื่ม แล้วก็ขนมต่างๆ อุปกรณ์การเรียนนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านขายน้ำของโรงเรียนนะคะ ถัดไปก็จะเป็นโต๊ะม้าหินอ่อนค่ะ ไว้นั่งกินข้าวนั่งเรียนนั่งเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงอาหารของโรงเรียนค่ะ มีร้านขายอาหารมากกว่าสิบร้านขึ้นไปนะคะ อาหารถูกแถมอร่อยอีกด้วยค่ะ
นี่คือแปลงเกษตรของพวกเรา
นี่ก็จะเป็นโรงเกษตรนะคะ หรือว่าแปลงเกษตรที่นักเรียนส่วนใหญ่ชอบเรียกค่ะ ก็จะปลูกเป็นพวกข้าวผักบุ้งนะคะ แล้วก็ผักไฮโดรโปนิกต่างๆค่ะ
นี่คือนาข้าวของโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์